ยินดีต้อนรับเข้าสู่ห้องเรียน คุณครูมีราค่ะ สวัสดีค่ะผู้ปกครองและเด็กๆที่น่ารักทุกคนนะคะ วันนี้คุณครูจะพามาเรียนรู้ในหน่วย ปลอดภัยในยานพาหนะ เรื่องประเภทของยานพาหนะนั่นเองค่ะ แต่ก่อนที่จะไปเรียนรู้นะคะ คุณครูมีคำคล้องจองมาฝากให้เด็กๆกันด้วยค่ะ ถ้าเด็กๆพร้อมกันแล้ว ไปฟังกันเลยค่ะ คำคล้องจอง ใกล้ไกล ไปได้สามทาง เดินทางไปไหน จะใกล้หรือไกล เราเลือกไปได้ มีอยู่สามทาง ทางบกนั่งรถ ลงเรือทางน้ำ เครื่องบินทุกลำ ไปทางอากาศเอ่ย จากคำคล้องจองเด็กๆเห็นแล้วใช่ไหมคะว่า ประเภทของยานพาหนะมีสามประเภท ประเภทที่หนึ่งทางบก ก็จะมี หนึ่ง รถไฟ สอง รถยนต์ สาม รถบัส สี่ รถจักรยานยนต์ ห้า จักรยาน ประเภทที่สองทางน้ำก็จะมี หนึ่ง เรือใบ สอง เรือสำเภา สาม เรือดำน้ำ ประเภทที่สามทางอากาศก็จะมี หนึ่ง เฮลิคอปเตอร์ สอง เครื่องบิน สาม บอลลูน เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ หลังจากที่ได้เรียนรู้กันไปแล้ว สนุกกันไหมเอ่ย วันนี้คุณครูต้องขอลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย